สวัสดีวันเสาร์ค่ะ หนึ่งถึงสิบห้า ตุลานี้นะคะ การเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งก็จะมา การได้ทรัพย์สิน อสังหาริมทรัพย์ก็จะมาเช่นกันนะคะ ติดตามฝนพรหมญาณทุกช่องทางด้วยนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ฝนด้วยนะคะ เขาบอกว่าตอนนี้นะคะ การเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่ง การเลื่อนขั้นก็จะได้มาแล้วในช่วง สิบห้า วันนี้นะคะ แล้วก็ใครที่อยากจะลงหลักปักฐานเกี่ยวกับการ ย้ายอาชีพใหม่นะคะ คนที่เป็นเจ้าของกิจการอาจจะมีการ ทำอะไรที่มั่นคงมากขึ้น มันก็จะดีกับคนวันเสาร์ มันเป็นช่วงจังหวะดีๆแห่งความมั่นคงที่เกิดขึ้นแล้วแหละ ส่วนการเงินการทองเนี่ยฝนบอกเลยว่า รักษาเสถียรภาพนะคะ ใครที่เก็บออมไว้แล้วคนวันเสาร์ ฝนเชื่อว่าเก็บเข้าพกเข้าห่อไว้แล้วแหละ แต่คนสำหรับที่ขาดดุลทางด้านการเงินไปเนี่ย ท้ายที่สุดแล้วภายใน สิบห้า วันนี้มันจะผ่านไปได้ แล้วก็คุณพ่อคุณแม่ของคนเกิดวันเสาร์เนี่ยพาไปฉีดวัคซีนป้องกันโรคปอดนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดใครคุณพ่อคุณแม่ ที่เจ็บป่วยอยู่อะอาการจะค่อยๆดีขึ้น ในทุกๆวันเป็นตามลำดับขั้น แต่ แนะนำนะคะ ระวังเกี่ยวกับเชื้อไวรัสจะเข้าปอด คุณพ่อคุณแม่ไม่ว่าจะเป็นวัคซีนไข้หวัดใหญ่พาไปฉีดไว้ก่อนดีกว่ากับวัคซีนป้องกันโรคปอดนะคะ จะทำให้คุณรู้สึกว่า ป้องกัน ร่างกายของคุณพ่อคุณแม่ไว้ได้ คู่ครองคนรักของคนเกิดวันเสาร์เป็นอย่างไรบ้าง ช่วงนี้อารมณ์เธอจะเหวี่ยงหน่อยนะคะ คู่ของคุณจะเหวี่ยงเหวี่ยงนิดนึง ก็ฝนแนะนำนะคะ อย่าเอาแต่ใจตัวเองกันมาก ถ้าคู่นั้นมีค่าเก็บคู่ของคุณไว้ พยายามเคลียร์ความเข้าใจกันให้น่ารักแล้วชีวิตจะมีความสุขมากๆเลยนะคะ สำหรับคนที่ไม่มีคู่ล่ะเป็นยังไง จะมีคนเข้ามาแอวแหละตัวเธอ แต่อายุจะน้อยกว่านะคะ เข้ามาแล้วจะเป็นยังไง เชื่อมั่นว่าเข้ามาเพื่อคลายความเหงา แต่ถ้าคุณหลงไปกับ ช่วงจังหวะที่แบบเข้ามาในเคว้งคว้างอ่ะ คุณก็จะหลงไปเป็นช่วงเวลาหนึ่งเอ่ย อันเนี้ยต้องระมัดระวัง แล้วก็อย่าโอนเงินนะคะ ส่วนการงานอาชีพ ฝนเชื่อมั่นว่าใครที่ก็ตามที่ทำงานเป็นเบื้องหลัง เปิดค้าขายออนไลน์ที่ไม่มีหน้าร้านนะ ออนไลน์นะจะดี จะทำยอดได้ปึงปังมากๆเลย แล้วก็สามารถ สร้างรายได้ ใครทำงานประจำอยู่ แล้วเปิดค้าขายออนไลน์ตอน ตอนหลังเลิกงานหรือเสาร์อาทิตย์ ทำอะไรก็ตาม Second Job จะทำให้คุณมีรายได้ที่เสถียรมากขึ้น ไม่ต้องกลัวจนนะคะ ถ้าคุณเก็บหอมรอม ไว้ฝังไหไว้ตั้งแต่วันนี้ คุณจะผ่านได้แบบสบายมากเลย ที่สำคัญเตือนเรื่องสุขภาพ ดื่มน้ำให้จัดจ้านไว้นะคะ เหมือนดื่มน้ำน้อยแล้วคอมันจะแห้ง ช่วงเวลานี้ให้ระวังเกี่ยวกับ ระบบน้ำในร่างกายคือระบบเลื่อนเดินไม่เสถียร กินน้ำดื่ม ให้มากๆแล้วก็ระวังการติดคอหรือเอ่อเขาเรียกว่าเหมือนมีคอเลสเตอรอลเกาะเส้นเลือดอันนี้ต้องระวังให้ดีด้วยนะคะส่วนโชคลาภเนี่ยคนวันเสาร์คะที่รักมีโอกาสสูงมากนะคะที่เขากดลิฟต์ขึ้นกดลิฟต์ลงกันโชคลาภมีแน่นอนนะคะแล้วก็ สามารถในช่วงเวลานี้อยากจะไปไหว้ ที่พระบรมรูปทรงม้าหรือกรมหลวงชุมพร สามารถอธิษฐานจิตขอได้เช่นกันโชคดีนะคะคนวันเสาร์